สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับครูแก้วใน episode ที่ว่า เราจะบริหารกล้ามเนื้อริมฝีปากยังไงนะคะ อธิบายก่อนว่าทำไมเราจะต้องยืดหยุ่นกล้ามเนื้อปากกันก่อน คือปากก็เป็นกล้ามเนื้อใช่ไหมคะ นึกภาพตอนที่เราจะไปวิ่งมาราธอน ทำไมเราจะต้องยืดหยุ่นกล้ามเนื้อหรือว่ามีการ stretching ก่อน เพราะว่าให้กล้ามเนื้อเราคลายเวลาที่เราจะออกกำลังเขา เวลาที่เราจะไปใช้งานเขาใช่ไหมคะ เพื่อที่ว่าเวลาวิ่งกลับมาแล้วเนี่ยโอเค กล้ามเนื้อเราจะไม่ได้ตึงไม่ได้เจ็บแบบเจ็บปวดมากมายนะคะ คราวนี้เมื่อเรามีการคลายก่อน แน่นอนว่าประสิทธิภาพของการออกกำลังกายของเราดีขึ้นแน่นอนนะ คราวนี้ปากเป็นกล้ามเนื้อ ปากใช้ในการพูด การร้องเพลง การสวดมนต์หรืออะไรต่างๆนานาที่จะต้องใช้เสียงหรือการใช้การขยับปากนะคะ เพื่อการสื่อสารเพื่อการติดต่อกัน หลายคนลองถามตัวเองสิว่าก่อนที่เราจะพูดหรือก่อนที่เราจะร้องเพลงเนี่ยค่ะ เรามีการวอร์มรูปปากก่อนไหม เรามีการทำให้เขายืดหยุ่นก่อนไหม อืม คำถามนี้น่าคิดนะ เราใช้เขาทุกวันเลยอะ เรา เราวอร์มเขาก่อนบ้างไหมนะคะ หรือว่าใช้เขาอย่างเดียว มีคนที่ครูรู้จักเนี่ยมาขอคำแนะนำบอกว่าทำยังไงดีเป็นตะคริวที่ปาก ครูก็เลยให้แบบฝึกหัดนี้ไป หรือบางคนมาถามบอกว่ารู้สึกปากมันขยับไม่ค่อยได้ รู้สึกปากกล้ามเนื้อปากมันเกร็ง ไม่รู้จะทำยังไง รูป รูปคำหรือว่าคำที่พูดออกไปเนี่ยมันไม่ชัดนะคะ ให้แบบฝึกหัดนี้ไปฝึกนะคะ ก็คือการบรือบรือหรือว่า lip roll นะคะ L I P R O L L L I P R O L L lip roll นะคะ บรือ อ่ะ วิธีการใช้ปลายนิ้วชี้เนี่ยนะคะ ยกใต้มุมปากขึ้น เม้มปากทำไม เพราะว่าการทำ lip roll เนี่ย มันจะทำได้ดียิ่งขึ้นถ้าเกิดว่าริมฝีปากเนี่ยมีความชุ่มชื้นเนาะ อ่ะ เดี๋ยวเราลองดูนะคะ การยกมุมปากบางทีก็สำหรับคนบางคนบางคนก็ไม่ได้ผลมากนะ มันอาจจะต้องไปยกแถวๆนี้ช่วย ลองดูนะคะว่าจุดที่ work ที่สุดหรือว่าจุดที่แบบ อืม ยก ยกกล้ามเนื้อขึ้นไปแล้วมันช่วยทำให้เรา lip roll ได้ง่ายมากขึ้นมันคือจุดไหน แต่ละคนอาจจะไม่เหมือนกันนะคะ อ่ะ ลองดู ทำปาก relax relax ผ่อนคลาย สบายๆ อืม บางคนสามารถทำได้โดยที่ไม่ต้องใช้นิ้วยกก็ได้ หรือบางทีจะใช้แบบนี้ก็ได้นะคะ Lip roll นี่คือหนึ่งลมหายใจ หนึ่งลมหายใจของเรานะคะ ลองใช้แบบนี้ดูสิ ลองยกแบบนี้ดู อะ ถ้าฝึกไปเรื่อยๆมันคันใช่ไหม ถูได้ค่ะ ไม่มีปัญหาถูได้เลย เพราะว่าแน่นอนว่า เวลากล้ามเนื้อเขาทำงานมากขึ้นขยับมากขึ้น มันมีการสั่นสะเทือนใช่ไหมคะ มันก็นะ คันก็ต้องถูถูกันนิดนึงนะคะ โอเค เพื่อให้หายคันแล้วทำต่อ ลองทำไปสักสิบลมหายใจต่อเนื่องนะคะ แล้วลองสังเกตตัวเราเองดูว่า เออ เราหายใจได้ลึกขึ้นไหม รู้สึกว่า มันโล่งขึ้นไหม หายใจแล้ว เออ มันเต็มที่มากขึ้นไหมนะคะ หายใจเข้าพุงป่อง หายใจออกพุงยุบ นะ หายใจเข้าพุงป่อง หายใจออกพุงยุบ หายใจเข้าพุงป่อง หายใจออกพุงยุบ เวลาหายใจนะคะ หายใจค่อยๆ สบายๆ ไม่ใช่แบบ อันนี้คือต้อง ตั้งใจหายใจมากเลยนะคะ ตั้งใจหายใจขนาดนี้เนี่ย เวลาไปร้องเพลงเนี่ย คนเขารู้หมดนะคะ ว่าคุณตอนนี้คุณหายใจเข้าไปแล้วนะคะ เหมือน เหมือนหายใจแบบเนียนๆนะคะ สบายๆ แบบยิ้มอมยิ้มไปแล้วหายใจไปด้วยนะคะ ลองไปดูค่ะว่าเราสามารถทำ lip roll หรือว่าทำบรื๋อได้ด้วยตัวเราเองโดยที่ไม่ต้องใช้ปลายนิ้วช่วยยกไหม ถ้าทำได้ก็ดีมากนะคะ มีอีกหนึ่งอย่างที่เสริมมา เวลาทำแล้วปากมันเกร็งแบบนี้ อย่างนี้ต้องระวังมากเลย เพราะว่า keyword หรือคำที่สำคัญก็คือในการทำต้องผ่อนคลาย เคยเห็นเด็กๆ เล็กๆ baby ไหมคะ เขา จะชอบเหมือนผู้ใหญ่ชอบบอกเขาว่า เฮ้ย อันเนี้ยเล่นน้ำลายแน่เลย เพราะว่าเด็กเขาสบายตัว สบายกล้ามเนื้อหน้าเขาสบายยืดหยุ่นนะคะ เขาก็ทำ lip roll ได้สบาย บรื๋อได้สบาย นอนเล่นอยู่ในเตียง ในเปล สบายมากเลย แต่ทำไมเวลาคนเราโตขึ้นนะทำ lip roll ยากมาก เพราะว่าเรามีความเครียดที่สะสมในกล้ามเนื้อใบหน้าของเรา ทำให้กล้ามเนื้อเนี่ยมันตึงขึ้นเรื่อยๆ เรื่อยๆ เรื่อยๆ ไม่ค่อยยืดหยุ่น ก็เลยทำให้ทำบรื๋อเนี่ยยากมากขึ้น เพราะนั้นให้ระวังถ้าเกิดเป็นอย่างนี้เมื่อไหร่ อย่างนี้คือผ่อนคลายไหม ดูเกร็งเนาะ ลองแบบ เหมือนม้าก็ได้ค่ะ เหมือนม้า เคยเห็นม้าไหมเวลาเขาแบบทำอย่างเงี้ย เห็นไหม มันจะโอ้โหสั่นไปหมดเลยอะ นี่นะคะก็คือการที่เราออกกำลังกายกล้ามเนื้อริมฝีปากของเรานะคะ Lip Roll หรือว่าบรื๋อนั่นเอง ลองไปฝึกกันดูนะคะ ได้ผลยังไงส่งข่าวกันหน่อยนะคะ สวัสดีค่ะ